กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมเด้อ เฮงๆ มา มาบ่ พุ้น หาเล่นแล้ว แล่นเล่นแล้วบาดนี้ มื้อนี้ตัวนี้เจ็บขาพี่น้อง เจ็บขา กัดกับผู้ใดบุ ปล่อยบ่ให้เข้าบ้านมื้อหนึ่ง ตื่นยามมื้อเช้ามาถืกหมาตัวอื่นกัดเลยพี่น้อง เพิ่นเจ็บขามื้อนี้ สิงห์ทองสวัสดีครับ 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 มื้อนี้ก็แดดอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบิ่ง ฮ้อนอีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง บ่มีฝน ไปเบิ่งหลังบ้านพี่น้อง ไปเบิ่งหลังบ้านเนาะ หลังบ้านก็ว่าสิให้คนงานเอาฝุ่นออกเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าสิปลูกหม่องโรงจอดรถ อยู่หลังบ้านน่ะ หม่องไก่อยู่พี่น้อง นี่ก็เอาดินลงสามรถจ้า ฝนตกมาน้ำมันสิบ่ได้ท่วมเนาะพี่น้อง ทางพุ้นมันอยากโนน ทางนี้มันอยากค่อยตอนนั้น มันเลยเอาขี้ดินลงสามรถ เพื่อว่าบ่ให้น้ำมันท่วมคือเก่าจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านจ้า ปลูกผักสวนครัวกินเนาะจ้าเนาะ ปลูกบักเขือ หมากกะโตน บักฮุ่ง บักม่วง บักมี่ บักนาว หลายชนิดละจ้า บักพร้าว บักเขียบ หลายชนิด แดดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นพันธุ์มันเนาะจ้าเนาะ เอาพันธุ์มันไว้ถ้าปลูก ซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน พันธุ์มันเอาไว้ถ้าปลูก ฝนตกมาก็คือปลูกเลยพี่น้อง ตัดปลูกเลยจ้า ตอนนี้รอฝนอยู่ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า